กว่านั้น ขอโทษทุกความผิดพลาด อยากให้เธอลองรับเอาไปความรักที่มาจากฉัน ฉันยอมให้เธอหมดแล้ว ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง อยากแก้ตัวได้ไหมฉันแก้ไขด้วยการขอรักเธอ มันก็เป็นช่วงเวลาที่พลาดไป มันก็เป็นช่วงเวลาที่เข้าใจผิด ก็คิดว่าเธอมาหลอกกัน ไม่เคยหวังดี ทั้งที่เธอก็จริงใจจากฉัน และเมื่อฉัน ใกล้เธอมากเท่าไร ก็ยังรู้ ฉันทำผิดแล้วพลาดไป ขอฉันขออภัย ได้ไหมเธอ เคยเกลียดเธอเท่าไร ก็รักได้มากกว่านั้น ขอโทษทุกความผิดพลาด อยากให้เธอลองรับเอาไปความรักที่มาจากฉัน ฉันยอมให้เธอหมดแล้ว ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง อยากแก้ตัวได้ไหมฉันแก้ไขด้วยการ ขอรักเธอ จบแล้วเพลงไฟน้ำค้าง ขอเพลงคนของเธอหน่อยค่ะ โอฮะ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 โอ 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 โอ้ย โอ้เจ้าดอกสะแบงพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็ลอยฝนบ่ตกบ่โอยก็ถึง เวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปดนโอ้ฮะโอ้ละนอ พินยังโตตีตรงยังโตตีตรงยังโตตีตรงเฮายังหาวยังดงก็ตุ้นตุนโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอฮะโอนั่นเนาะ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครามาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่ เสียงดีอะไรร้องต่ำจะตาย <laughs> ร้องสูงไม่ได้ ร้อง40กิโลเหรอ40กิโลต่อชั่วโมงอะเหรอ ร้องสูงแล้วปิ้นก็ใช่ไงก็เลยไม่ร้องไง <coughs> เส้นผมมันปลิวสวย เปลือกตาสะท้อนแสงไฟ มันทำให้ฉันคลั่งไคล้ หลงไหลในเธอ ทำได้แค่มองและยิ้ม แอบคิดบางอย่างในใจ จะเกิดอะไร เธอจะชวนเธอไปที่ ที่เส้นขอบฟ้า นั้นมีเพียงแสง รำไร จะเกินไปไหม เธอจะกุมมือเธอไว้แนบกาย จะไม่เร็วไป นักอีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอแต่สิ่งดีๆ ตราบที่มีลมหายใจ จะเร็วจะช้าแค่อยากให้รู้ในคืนนี้ฉันขอให้เธอได้จำเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะนานเท่าไร อารมณ์สุดท้าย เราจะไปพร้อมๆกัน กลิ่นกายที่มีความหมาย บอกเราเรื่องราวมากมายถ้าได้เป็นคนสุดท้ายฝันก็กลายเป็นจริง กระซิบบอกเธอว่ารักสัญญาว่าจะไม่ทิ้งให้เป็นผู้หญิง ของฉันแค่คนเดียวเมื่อเส้นขอบฟ้า นั้นกลายเป็นสีเทาๆ จะปลดปล่อยความเหงา ให้ใจเราแนบใจกัน จะไม่เร็วไป นัก เข้มชวนกินส้มตำ พี่เข้มเข้ามาเหรอ สั่งเสื้อจากไหนครับพี่ก้องให้มาครับ พอดีเจอพี่ก้องเมื่อวานก่อนนะครับ น่าจะถึงแล้วมั้ง ใช่ไหม คีย์นี้เหมาะกับเสียงยูโรตัวปลอม พี่ติ้งไลน์มาแล้ว พี่ติ้งดูอยู่หรือเปล่าพี่ติ้งโทรมานะถ้าถึงแล้ว ขอบคุณชานมครับ cover ไฟน้ำค้างลงแอฟแดง cover ยังไงผมก็คิดอยู่ว่ามันต้องมีสตูหรือเปล่ามันต้องเป็นห้องหรือเปล่า มัน ไม่น่าจะแบบเล่นแบบนี้อะเนาะใช่ปะ เก่งได้ไม่เท่าไหร่ร้องยากครับเป็นเพลงผู้หญิงอะเนาะ ร้องเฉยๆก็ได้ ไปห้องอัดค่ะเพราะมาก ไม่เคยไปเลยอะหมายถึงว่าไม่เคยถ่ายแบบ ร้องอะ เพราะว่ามันน่าจะมีบัดเจ็ตอยู่นะครับ YouTube เอ้ยไม่ใช่แอปสีแดงแอปสีแดงผู้ผิดแอปสีแดงนะครับ มันต้องไปจ้าง เขาเรียกอะไรนะ จ้าง โปรดิวเซอร์ อีกปะ ใช่ น่าจะยุ่งยากอยู่พวก Sound Engineer อะไรอีกนะครับ น่าจะลำบากอยู่ พี่จะเรียกชื่อได้ไหมคะแยมคะเหรอ รักแท้ของใครครับ รักแท้นู่นิวเหรอ ในเจอทีวีในไลฟ์ก็รอเจอตัวจริง <laughs> ในทีวีหล่อในไลฟ์หล่อตัวจริงไม่หล่อครับ production ใหญ่เกินคุณชานมสนับสนุนเหรอ บ้าน่าเกรงใจ แกหยุดอะไร FC มาเลเซีย นะ ปัดติ่งผม วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก 2-3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันขึ้นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มและบอกว่ามีจักกิมกับโต๊กโตอยู่ในห้องนอน เพื่อน มันก็ไม่รู้มาก่อน ว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เมื่อไหร่พี่เบนจะมานั่นน่ะสิ ยังไม่โทรมาเลย Talk to you เมียวเกิด แขกรับเชิญเป็นพิงค์ไหมมีครับรอคิวครับตอนนี้ผมถ่ายไปทั้งหมด2เทปแล้วจริงๆเทปที่ถ่ายกับพี่นิวอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเป็นเทป demo นะ แต่ทางช่องบอกว่าถ่ายไปแล้วก็เลยเอามา on เลย นะครับจริงๆเทปแรก ไม่ใช่เทปนี้เพิ่งถ่ายไปเมื่อวานก่อน แต่ว่าเขาก็ปล่อยๆไปนะครับก็เป็นถือว่าเป็น EP 0นะเทป demo ว่ามันพอไปได้ไหม นะครับ ก็แบบทำ เสนอแต่ดัน ได้ไป on ด้วยก็เลยโอ้ก็โอเคครับ แต่เทปแรกจริงๆถ่ายไปแล้ว น่าจะออกอากาศ น่าจะลงประมาณ ประมาณต้นมกรานะครับสำหรับ EP แรกของ Talk to You นะครับ แล้ววันนั้นตื่นเต้นมากเลยคือเดโมเรา ก็พูดตรงๆว่าการบ้านเราก็ยังไม่แน่นอ่ะ ก็เลย พูดไม่ค่อยแต่ก็พอได้พี่นิวช่วยไปเยอะครับ เธอก็เก่งขอบคุณครับ วันที่13มกราถึงจะได้ดูละคร ใช่ใช่ รอดูที่อ่ะก็ EP 2เอ้ยไม่ใช่ EP 1กับ EP 2ถ่ายเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวต้นปีถ่ายอีกนะครับ แต่สำหรับ คุณภาวดีคิวไม่ได้นะครับ แต่ว่ารอดิวไว้แล้วครับ สำหรับใครที่รอนะ เพราะว่าจะถ่ายแบบ จะไม่ค่อยเอาดาราในช่องเท่าไหร่อะเนาะ Talk to You on ทุกวันอะไร on ทุกวันพฤหัสที่2กับพฤหัสที่4ครับ ของเดือน เดือนละ2ใช่ครับเดือนละ2ครับไม่งั้น ถ่ายไม่ทันนะฮะ เพราะว่าปีหน้ามีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่า งานอื่นๆอีก ก็รอติดตามนะครับยังไม่สามารถที่จะบอกได้ รู้นะแขกรับเชิญคนแรกคือใครรู้ได้ยังไง รู้ได้ไงอะ ติดตามไฟน้ำค้าง พี่ติ้งเข้ามาแล้วพี่ติ้งถึงแล้วเหรอ ยูริจ๋าถึงแล้วใช่ไหม ใกล้แล้วอ่ะโอเคโอเคโอเคครับเดี๋ยวลงไปรอครับ ขอดูแมวหน่อย บุญรามโลก เดี๋ยวเอาแมวมาให้ดูก่อน มาทำไม เนี่ย น้ำ มา มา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  มา โอเคทุกคนสวัสดี ทุกท่าน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีลาไปก่อน ขอบคุณของขวัญขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาหลากหลายมากมายเลยทีเดียวเชียวนะครับอุ้ย อืม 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 สวัสดีครับ